สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกพบกับอาร์เบไลป์ซิกราคาต่อรองเปิดมาที่บาเยิร์นต่อ หนึ่ง ลูกควบหนึ่งลูกครึ่งบาเยิร์นมิวนิกเตรียมเปิดสนามอาริอันอารีนาต้อนรับการมาเยือนของทีมอาร์เบไลป์ซิกโดยเจ้าบ้านบาเยิร์นภายใต้การนำทีมของยูเลียนนาเกสมันสภาพความพร้อมตัวหลักของทีมก็ยังอยู่กันครบคุณภาพในเกมรุกของทีมก็ยังคงยอดเยี่ยมเกมที่แล้วก็เป็นการเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินมาได้แบบขาดลอยเกมรุกถล่มประตูรวมกันไปแปดลูกในสองเกมที่ผ่านมาทางฝั่งอาร์เบไลป์ซิกภายใต้การนำทีมของโดมินิโกเตเตสโกพาทีมทำผลงานได้ดีมาอย่างต่อเนื่องเกมที่แล้วก็เป็นการเก็บชัยมาได้เหนือโวล์ฟบวกทำให้ตลอดสี่เกมหลังสุดของพวกเขาเป็นการเก็บชัยได้ทั้งหมดดูแล้วเกมนี้บาเยิร์นมิวนิกมักจะทำได้ดีกว่าเสมออยู่แล้วในการเจอกับทีมเยือนแต่ถ้าว่าทีมอย่างอาร์เบไลป์ซิกชั่วโมงนี้ก็ยังเล่นกันได้อย่างดุดันดังนั้นเกมนี้น่าจะสู้กันสนุกและออกหน้าเจ้าถิ่นเบียดเข้าป้ายซะมากกว่าทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยอาร์เบไลป์ซิกสกอร์ที่คาดอาร์เบไลป์ซิกบุกมาแพ้บาเยิร์นมิวนิกแค่ สองหนึ่ง ต่อกันที่คู่ที่สองกับศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับเอซีมิลานราคาต่อรองเปิดมาที่อินเตอร์มิลานต่อครึ่งลูกเป็นศึกมิลานดาร์บี้แมตช์ที่ต้องบอกเลยว่าเจ้าถิ่นในเกมนี้อย่างอินเตอร์มิลานนั้นแข็งแกร่งจริงๆเพราะพวกเขาไม่แพ้ใครมา สิบสี่ เกมติดแล้วขณะที่ฝั่งทีมเยือนเอซีมิลานช่วงหลังก็เริ่มแผ่วไม่ชนะใครมาสองเกมติดเรทราคาเปิดออกมาให้งูใหญ่เป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะอินเตอร์นั้นแกร่งทั่วแผ่นจริงๆทั้งรุกและรับมีประสิทธิภาพอย่างมากขณะที่มิลานช่วงหลังแผ่วและเกมนี้ก็ยังเสียตัวรุกไปถึงสองรายคุณภาพก็ย่อมลดลงศึกบิ๊กแมตช์แบบนี้เจ้าบ้านอินเตอร์มิลานน่าจะเบียดเอาชนะได้อย่างแน่นอนอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยอินเตอร์มิลานสกอร์ที่คาดอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเชือดเอซีมิลาน สามสอง
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน